เรื่องย่อละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ อี พี ที่ ยี่สิบสาม เสนอเป็นตอนจบ ออกอากาศวันพุธที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ในที่สุดบุญตารับบทโดยโบเมลดา ก็ทำให้แม่ผัวอย่างคุณทับทิม ซึ่งรับบทโดยปุ๊ปิยมาศใจอ่อนลงได้ แต่ก็ไม่ทั้งหมด เพราะหลังจากที่คุณฉายรับบทโดยพลณวัฒน์ต้องไปราชการที่ต่างเมืองหลายวัน จึงได้ฝากฝังให้คุณทับทิมช่วยดูแลบุญตา คุณทับทิมจึงคิดวิธีทดสอบลูกสะใภ้ด่านสุดท้าย ด้วยการให้บุญตาไปเก็บไข่เหี้ย แต่ดันเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้น บุญตาจึงหนีออกจากบ้านไป เมื่อคุณชายกลับมาไม่เจอเมียก็เสียใจเป็นอย่างมาก เพราะรู้ว่าครั้งนี้อาจจะต้องเสียบุญตาไปตลอดกาลติดตามรับชมละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ เสนอเป็นตอนจบในวันพุธที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus